Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด EP ที่ 3 ความหายนะในสำนักปกครองเมืองทงเร ที่ตอนนี้ท่านเจ้าเมืองกับสมุน มุดใต้ถุนหนีซอมบี้ ชาวบ้านที่เมื่อตอนกลางวันตอนนี้กลายเป็นปีศาจไล่ล่าผู้คนทั่วทุกตารางเมตรหนีได้ก็หนีวิ่งได้ก็วิ่ง โดดได้ก็โดดแต่ระวังฝ่ายตรงข้ามเขาจะโดดด้วยนะเพราะเขาก็หนีมาจากอีกฟากฝั่งหนึ่งเช่นกันไม่ไหวแล้ววิ่งหนีเข้าคุกเลยดีกว่าเอากุญแจมาเปิดเร็วเข้าเร็วพวกมันกรูกันเข้ามาแล้วเปิดยากเปิดเย็นจริงบ้าเอ้ยเร็วสิเจ้าทำอะไรอยู่ เปิดเร็วเข้าสิ โอ้ย มันมาแล้ว พอเปิดได้ไม่ทันจะได้เข้าไป พวกอสุรกายก็วิ่งเข้าไปกัดกินนักโทษในห้องนั้น กุญแจ กุญแจอยู่ไหน แล้วก็มาเปิดอีกห้อง ก็คือห้องที่ซอบีอยู่นี่แหละ เปิดเข้ามาได้ แต่จังหวะที่กำลังจะล็อก ทหารผู้นั้นก็โดนกัดเข้าที่มือชักแงกแงกล้มลงไปนอนแน่นิ่ง ถัดมาอีกห้องนักโทษผู้น่าสงสาร ถูกขังยังไม่พอยังล็อกคอด้วยไม้กระดาน จังหวะนรกล้มหงายหลังนักโทษคนหนึ่งจึงถูกกัด และในห้องขังที่ซอบีกับโจบอมพันอยู่นั้น เจ้าทหารคนเมื่อครู่ที่ชักดิ้นชักงอตายไปแล้ว ตอนนี้เขาได้กลายร่างเป็นอสุรกาย เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน ซอบีหยิบดาบขึ้นมาชี้ไปที่เจ้าอสุรกายที่วิ่งเข้ามาลูกกระเดือกเสียบดาบจนม้วยมรณาไปอีกรอบ ส่วนนักโทษห้องข้างๆที่ถูกไม้กระดานล็อกคออยู่ เจ้าคนที่ถูกกัดก็ได้กลายเป็นซอมบี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ด้วยที่มีไม้กระดานล็อกคอทำให้ทั้งสองเว้นระยะห่างกัน จึงได้แต่พลิกไปพลิกมาหลบหลีกอย่าได้ไปโดนไอ้พวกที่อยู่ด้านนอก เดี๋ยวมันจะสวบคอเอา ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ไม่นะ อย่าเข้ามา และที่ด้านนอกเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งหนีออกมาเกือบซอมบี้หยุมหัวชะตาเกือบขาด โชคดียองชินช่วยไว้ได้ทัน มานี่เร็วมานี่เมื่อช่วยเด็กผู้ชายได้ จังหวะนี้ที่ด้านล่างก็มีหญิงแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งนางวิ่งมาพร้อมร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยเจ้าค่ะ เจ้าทำอะไรอยู่ นางโดนกัดแล้วนะคว้าตัวเด็กมาเร็วเข้า แล้วปล่อยนางซะ นางโดนกัดแล้ว แต่เพราะนางโดนกัดแล้ว คนที่อยู่ข้างบนก็ช่วยได้เฉพาะเด็ก และยองชินจำต้องปล่อยนางให้พวกอสุรกายรุมขย่ำจมหายไปอีกคน ที่ด้านนอกคนสนิทของโจบอมพันกับทหารอีกสองนายก็ได้ควบม้าหนีพร้อมพวกซอมบี้ไล่ล่ายาวเป็นหางว่าวหนึ่งในนั้นไปไม่รอดโดนโฉบไปทั้งคนทั้งม้าเหลือเพียงสองที่รอดไปได้วาบมาที่ฟากฝั่งชนชั้นสูงกลุ่มหนึ่งก็ถูกซอมบี้ไล่ล่า โดยอีกกลุ่มเข้าใจว่าคนชั้นต่ำพวกนั้นกำลังทำร้ายเหล่าขุนนาง แล้วทั้งหมดก็ต้องวิ่งหนีตายกันอลหม่านวาบมาที่ชาวประมงที่เพิ่งขึ้นจากหาปลา พอดีสองคนที่ควบม้าหนีมา ก็มีซอมบี้ตามมาด้วย ชาวประมงงงในงงเกิดอะไรขึ้นล่ะนั่น คนสนิทของท่านเจ้าเมืองโจบอมพันจึงตะโกนบอกว่าหนีไป หาได้สนไหมเพราะไอตัวที่วิ่งมานั่นคือนายพักเพื่อนบ้านที่รู้จักกัน เฮ้ยไอเจ้าพักเราจับปลาได้แล้วมาดูสิ ใช่เขาหรือเปล่า มองก็รู้ว่าใช่ แต่ไอ้เจ้าพักมันก็ล้มลุกคลุกคลานท่าทางการเดินไม่เหมือนคนปกติตายจริง วันนี้ดื่มมาเยอะละสิ นี่เจ้าเมามาหรือไง อ้าว คนพวกนั้นใครน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคุณพระช่วย เฮ้ย พวกนั้นมันเป็นอะไร แล้วทั้งหมดก็ได้กลายเป็นอาหารของพวกอสุรกาย ว่ามาที่หมู่บ้าน ที่ตอนนี้เด็กๆวิ่งไล่กันตามประสาเด็ก หยุดวิ่งได้แล้ว เดี๋ยวจะหิวเอานะ หยุดทะเลาะกัน อย่ากัดกันสิ เดี๋ยวก็เป็นแผลเป็นหรอก ปล่อยนะ ไอเด็กนี่ บอกแล้วไงว่าจะเป็นแผลเป็น ปล่อยนะ นายคิม คนหาสมุนไพรส่งโรงหมอจียุนฮยอนเดินเข้ามาห้ามเด็กๆ แต่เด็กคนที่กัดเด็กคนนั้นมันก็คือซอมบี้ และแล้วพวกซอมบี้ก็เข้ามาไล่ล่าคนในหมู่บ้านนี้กระเจิดกระเจิง รวมถึงนายคิม ก็วิ่งมาเรียกท่านพ่อที่นอนป่วยอยู่ ท่านพ่อ ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้น ไม่ทันเสียแล้ว เขาโดนกัดแล้วกลายเป็นตัวประหลาดไปอีกราย แล้วก็หันมาจู่โจมบิดาของตนว่ามาที่แม่กับลูก นางโดนกัดแล้ว แต่ยังคลองสติได้ก่อนจะกลายพันธุ์ด็อกอี อยู่นี่นะแม่จะไปตามหาน้องอย่าออกมานะเพียงเท่านั้นนางก็เริ่มมีอาการชักดิ้นชักงอและวูบไปด็อกอีแอบดูเห็นว่าตอนนี้แม่นั้นได้กลายพันธุ์ไปแล้วจังหวะที่แม่ด็อกอีกำลังจะเดินเข้ามาหาลูกลูกสาวอีกคนก็วิ่งเข้ามาพอดีท่านแม่ท่านแม่เป็นอะไรไปข้ากลัวนะหยุดนะท่านแม่หยุดนะเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ในสายตาของด็อกอีหมดแล้วทั่วทั้งสำนักปกครองทงเรจึงกลายเป็นทะเลเพลิงต่อหน้าต่อตาองค์รัชทายาทอีชางที่วิ่งหนีมาจากจียุนฮยอนมาโผล่ตรงนี้ในตอนท้าย EP ที่ 2 นั่นเองแล้วจังหวะนี้ก็มีเรือลำหนึ่งลอยผ่านมาพร้อมเจ้าปีศาจที่อยู่บนเรือหนึ่งตัวแต่ยังมีอีกเป็นขโยงที่กำลังวิ่งมุ่งตรงมาที่รัชทายาทพวกมันกำลังข้ามสะพานมาบางก็ชนบางก็เบียดเสียดกันตกน้ำตกท่าไปองค์รัชทายาทก็ต้องวิ่งสู้ฟัดกันอีกรอบพวกมันก็วิ่งเร็วไม่แพ้องค์รัชทายาทเขาวิ่งขึ้นมาบนเขาโชคดีองครักษ์มูยองควบม้ามาช่วยยิงธนูสกัดไว้ได้บ้างพอมาถึงช่วงสะพานพวกมันก็สะดุดกันเองแล้วล่วงตกน้ำไปองค์รัชทายาทเร็วเข้าพะยะค่ะเกาะไว้แน่นๆนะพะยะค่ะองค์รัชทายาทกระโจนขึ้นหลังม้าไม่ทันจะออกตัวเจ้าอสุรกายตัวหนึ่งก็พุ่งกัดตูดม้าล้มทั้งคนทั้งม้ามันพุ่งเข้าใส่มูยองเจอลูกถีบกระเด็นไปหนึ่งอีกหนึ่งวิ่งเข้ามาดาบปักอกยังไม่ตายองค์รัชทายาทตีลังกาม้วนคว้าดาบดึงดาบออกจากฝักฟันคอหัวขาดไปหนึ่งแล้วรัชทายาทก็ฟันคอไอตัวที่จู่โจมมูยองหัวขาดไปตัวที่สองเจ้าต้องเล็งที่หัวพวกมันองค์รัชทายาทค่ายทหารพะยะค่ะแล้วทั้งสองคนก็วิ่งไปที่ค่ายทหารเป็นจุดเดียวกันกับชาวบ้านอีกจำนวนไม่น้อยที่มาออกกันที่หน้าค่ายมีใครอยู่ข้างในบ้างได้โปรดให้เราเข้าไปเถอะมีใครอยู่ข้างในไหมไม่มีใครอยู่เลยหรือชาวบ้านร้องเรียกให้ค่ายทหารเปิดให้เข้าไปหลบภัยอสุรกายกำลังไล่ลงมากระหม่อมว่าไม่มีใครอยู่องค์รัชทายาทปีนขึ้นไปเถอะพะยะค่ะขอโทษทีขอโทษนะแต่ขอทางหน่อยหลบไปมูยองขอทางให้องค์รัชทายาทชาวบ้านเห็นดังนั้นก็ได้ไอเดียเราน่าจะปีนข้ามกำแพงไปปีนขึ้นไปกันเถอะเมื่อคนมากมายปีนกำแพงแน่นอนว่ามันต้องโยใช่ไหมเจ้าคนสนิทของท่านเจ้าเมืองโจบอมพันก็พูดขึ้นมาว่าถอยออกไปจากกำแพงเดี๋ยวนี้อ้าวมีคนอยู่ข้างในนี่นากำจัดพวกเขาซะไล่พวกเขาไปเดี๋ยวนี้อย่ายิงนะจัดการพวกเขาซะแล้วทหารก็พลั้งมือยิงธนูเฉียดองค์รัชทายาทล่วงลงไปกองกับพื้นเป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะกล้าดียังไงพระองค์เป็นองค์ชายรัชทายาทของบ้านเมืองนี้นะเปิดประตูเดี๋ยวนี้อย่ามาหลอกข้าซะให้ยากไร้สาระแล้วไปซะไปให้หมดเลยใครก็ตามที่ปีนกำแพงนี้จะถูกลงโทษตามกฎหมายแต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมไปสิเรื่องอะไรจะไปล่ะปีนเข้าไปกันเถอะข้าก็ขอปีนด้วยกล้าดียังไงคิดว่าทำอะไรกันอยู่ไอ้พวกนี้นี่ลงไปลงไปซะโธ่ให้พวกเราเข้าไปเถอะอย่างน้อยก็ให้เด็กเข้าไปเถอะไม่ได้ยินหรือดันพวกมันลงไปลงไปไปซะไปให้พ้นลงไปซะทหารใช้หอกทิ่มแทงประชาชนลงไปข้าบอกให้ไปซะลงไปอย่าขึ้นมาแล้วราษฎรคนหนึ่งก็ล่วงตกลงมายิงเลยเอาธนูยิงเลยกล้าดียังไงยิงเลยเอาธนูยิงเลยมูยองทนไม่ไหวจึงตะโกนเสียงดังไปว่ากล้าดียังไงถ้าเข้ามาใกล้อีกแม้แต่นิดเดียวธนูพวกนี้จะเสียบร่างพวกเจ้าช่วยเราด้วยเถอะเจ้าค่ะอย่าให้เราตายอยู่ข้างนอกนี่เลยขอร้องอ้อนวอนยังไงก็ไม่เป็นผลและแล้วเหล่าอสุรกายก็วิ่งกรูกันเข้ามาถ้าเปิดให้เข้าไปซะตั้งแต่แรกในคืนนี้ก็คงหนีรอดจากพวกมันองค์รัชทายาทพระองค์ต้องไปแล้ววิ่งทุกคนวิ่งหนีไป แล้วทุกคนก็ต้องวิ่งหนีตายไปคนละทิศละทาง รัชทายาทก็วิ่งขึ้นไปที่หน้าผา วิ่งได้สุดและไม่หยุดด้วยนะ กระโดดหน้าผาลงน้ำไปเลย เจ้าพวกอสุรกายที่หลงกระโดดตามลงมา เหมือนว่าพวกมันว่ายน้ำไม่เป็น พวกมันค่อยๆ จมหายลงไปที่ใต้น้ำ องค์รัชทายาทกับองครักษ์มูยองจึงรอดมาโผล่ที่อีกฝั่ง องค์รัชทายาทหมอหญิงคนนั้นพูดความจริงพะยะค่ะ เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน ตัดภาพมาที่วังหลวงนะตำหนักฝ่าบาท ตอนนี้ฝ่าบาทก็กำลังเสวยพระกยาหารค่ำอย่างอร็ดอร่อย โดยมีพระมเหสีโจและอัครมหาเสนาบดีโจฮักจูยืนมองอย่างใกล้ชิด พระโอรสที่อยู่ในพระครรภ์จะเป็นพระราชาองค์ต่อไปของบ้านเมืองนี้ ดูแลเขาให้ดีๆนะพะยะค่ะ พระองค์ต้องสอนเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพระราชาที่ไร้อำนาจ จนกว่าองค์ชายรัชทายาทคนใหม่จะประสูติพระองค์ต้องดูแลฝ่าบาทให้ได้กินได้ดื่มอย่างเต็มที่ พระมเหสีก็มองถุงเท้าเปื้อนเลือดแล้วเหลือบมองพระบิดาวาบมาดูทุกๆที่ที่เต็มไปด้วยซอมบี้ ตอนนี้พวกมันยังไล่ล่าเหยื่อไม่ยอมหยุดน่าสงสารที่สุดก็เจ้านักโทษที่ถูกล็อกคอด้วยไม้กระดานหยุดหยุดได้แล้วข้าเหนื่อยแล้วนะ และแล้ว พระอาทิตย์ก็ส่องแสงนั่นทำให้พวกมันหาที่ซ่อนไม่งั้นได้ตายซ้ำตายซ้อนอีกเป็นแน่ พวกมันต่างก็แยกย้ายสลายตัววิ่งหนีเอาตัวรอดกันไป มุดซอกหลืบมุดใต้ถุนลงไปอยู่ในบ่อน้ำสารพัดที่ที่ไม่โดนแสงแดดณตำหนักใหญ่เมื่อฟ้าสาง นางในก็ต้องปะแป้งแต่งหน้าดับกลิ่นสาบของฝ่าบาทอสูรที่น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดในสามโลก ส่วนพระมเหสีก็เสด็จกลับตำหนักเพื่อเปลี่ยนชุดที่เปรอะเปื้อนเสื้อผ้าข้าสกปรกแล้วหม่อมฉันจะเตรียมฉลองพระองค์ใหม่ให้เพคะ จากนั้นสังกุงของพระมเหสีก็นำฉลองพระองค์ทุกชิ้นของพระนางไปเผาทิ้ง ก็นำไปเผาที่เตาด้านล่างตำหนักนั่นแหละ ที่ปกติจะใช้ก่อไฟตอนหน้าหนาว เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทุกอย่างก็เงียบสงบวับมาดูหนูน้อยด็อกอี ตอนนี้นางก็ออกมาจากที่ซ่อนแบบงงๆ ไม่มีผู้คนในหมู่บ้านเลยแม้สักคนเดียว ที่สำนักปกครองยองชินทุบกุญแจที่ล็อกจากด้านล่างออก เพื่อให้ราษฎรที่รอดจากหายนะเมื่อคืนทยอยเดินลงมา ส่วนไอ้เจ้าคนสนิทของท่านเจ้าเมืองโจบอมพันตอนนี้มันก็ขี่ม้ามาพร้อมทหารชะเง้อชะแงะทำเป็นมองหาใครสักคน ทางด้านซอบีตอนนี้ก็เดินออกมาจากคุก โดยมีโจบอมพันเดินตามหลัง เมื่อเห็นซากศพซุกอยู่ตามใต้ถุนแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันเขาก็สะดุ้งตกใจ แต่ซอบีนั้นหาได้กลัวไม่ เพราะนางรู้อยู่แล้วว่ามันนอนหลบแดดวาบมาที่ลานสำนักปกครองใต้เท้า ตายจริงทำไมเจ้าถึงใต้เท้าขอรับใต้เท้า ขอบคุณสวรรค์ที่ท่านปลอดภัย เจ้าไปอยู่ไหนมาข้าอยากจะช่วยชีวิตท่านจึงไปพาทหารทั้งหมดนี่มาขอรับช่วยข้าอย่างนั้นหรอตอนนี้เนี่ยนะ รู้ไหมว่าข้าเจออะไรมาบ้างถ้าไม่ใช่เพราะนางเมื่อคืนข้าก็คงตายไปแล้ว แล้วด้วยไหวพริบปฏิภาณมันก็หาแพะเบี่ยงประเด็นจนได้ คือว่าเจ้าบ้านั่นเป็นความผิดของเจ้าบ้านั่นทั้งหมดเลยขอรับ อะไรนะ มัวทำอะไรกันอยู่จับมันเดี๋ยวนี้ขอรับ แล้วยองชินก็ถูกจับมานั่งคุกเข่าต่อหน้าท่านเจ้าเมือง เป็นความผิดของมันทั้งหมดเลยขอรับ มันรู้เรื่องสยดสยองพวกนั้นทั้งหมดแต่กลับอุบไว้ไม่ยอมบอก ข้าก็บอกแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าพวกเขายังไม่ตาย กล้าดียังไงมาถลึงตาใส่ข้าแบบนั้น เดี๋ยวก็เขาพูดถูกบอกเรามาเดี๋ยวนี้ อสุรกายพวกนั้นมันอะไรแล้วมันมาจากไหนข้าจะเล่าให้ฟังเองเจ้าค่ะ พวกเขาเป็นผู้ป่วยที่จียุนฮยอน รวมถึงครอบครัวที่ติดตามมาด้วย พวกเขาทนความหิวโหยต่อไปไม่ไหว และกินซากศพมนุษย์ จากนั้นอะไรนะ พวกเขาก็กลายเป็นอสุรกายที่กระหายเลือดเนื้อมนุษย์ในยามกลางคืน ช่วงกลางวันพวกเขาจะซ่อนตัวในที่ที่แสงแดดส่องไม่ถึง แล้วก็นอนราวกับว่าตายไปแล้วเจ้าค่ะ ซากศพมนุษย์นี่มันอะไรกัน พวกเขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน ถ้าเป็นเรื่องจริงทำไมเจ้าถึงทิ้งร่างพวกนั้นไว้แบบนั้นล่ะ เจ้าน่าจะฝังพวกมันตอนพวกมันหลับ หรือว่ากำจัดไปเสียสิใต้เท้าท่านต้องลงโทษพวกเขาที่ทำผิดนะขอรับค่ะ ยินดีรับโทษในสิ่งที่ข้าทำแต่ตอนนี้การกำจัดร่างเป็นเรื่องเร่งด่วนกว่าไม่ใช่หรือพอพระอาทิตย์ตกจะมีอสุรกายมาเพิ่มอีก ถ้าอย่างนั้น รีบฝังพวกเขาโดยด่วนต่อให้ฝังอะไรนะพวกเขาก็จะตะกายขึ้นมาต้องตัดหัวหรือไม่ก็เผาเท่านั้นขอรับเผาร่างหรืออะไรนะใครบอกว่าเจ้าเผาร่างได้ป้านั่นใครนะคือว่านางเป็นมารดาของอดีตแม่ทัพขอรับอ๋อทำความเคารพเสียหน่อยไม่ว่าใครก็ห้ามทำลายร่างกายที่ได้มาจากพ่อแม่ลูกชายที่รักของข้าเป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเรามาตลอด3รุ่นถ้าเจ้าคิดจะแตะต้องร่างของเขาเจ้าก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนเดี๋ยวได้ข้ามแน่ละป้าเอ้ยใช่ถ้าเจ้าแตะต้องร่างของคนในครอบครัวข้าเจ้าก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อนเช่นกันก็เดี๋ยวจะได้ข้ามทั้งหมดนี่แหละพวกเขาก็พูดถูกนะขอรับ พวกชนชั้นสูงน่ะต่อให้กระทำผิดร้ายแรงอย่างคดีฆ่าคนตายถ้าราชสำนักไม่อนุญาตก็ลงโทษพวกเขาไม่ได้ทราบใช่ไหมขอรับแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นถ้าเราเผาร่างทั้งหมดนั่นเราก็ต้องเจอกับความโกรธเกรี้ยวของชนชั้นสูงแล้วจะให้ข้าทำยังไงเล่าให้ตายสิคิดออกแล้วเราควรเผาพวกชั้นต่ำเสียได้แล้วก็จัดงานศพที่เหมาะสมให้แก่ร่างของพวกชนชั้นสูงแล้วค่อยฝังพวกเขาไว้ลึกๆใต้พื้นดินดีไหมขอรับมีร่างตั้งมากมายเราจะแยกชนชั้นสูงออกจากชนชั้นต่ำได้ยังไงกันโธ่เอ้ยมันจะไปยากอะไรเราก็แค่แยกร่างที่สวมใส่ผ้าไหมกับผ้าคีริ้วออกจากกันก็ได้นี่ขอรับเจ้าช่างหลักแหลมนักขอบพระคุณที่ชมขอรับแบ่งพวกเขาออกเป็น2กลุ่มสิเอาเลยเร็วเข้าจังหวะนี้เององค์รัชทายาทก็เดินเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนทำไมผู้ที่ดูแลความปลอดภัยของผู้คนถึงได้ไร้ความสามารถเช่นนี้มาถึงองค์รัชทายาทก็สอยเจ้าคนสนิทท่านเจ้าเมืองล่วงลงไปกองกับพื้นเจ้าทำอะไรนะ่ะแล้วองค์รัชทายาทก็ชักดาบออกมาชี้ไปที่เจ้าคนสนิทท่านเจ้าเมืองทหารสำนักปกครองก็ชักดาบทันทีองครักษ์มูยองก็ชักดาบสู้เช่นกันทันทีที่พวกเจ้าชักดาบออกมาหัวจะหลุดจากบ่าแน่เอาไงดุดันซะน่าเกรงใจเชียวเจ้าเป็นใครถึงกล้าดีมาทำแบบนี้เจ้าไม่ได้แค่ไร้ความสามารถแต่ยังเลวทรามไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเพราะเจ้าปิดประตูค่ายทหารเมื่อคืนนี้ผู้บริสุทธิ์นับไม่ถ้วนถึงต้องตายถ้าเกิดข้าเปิดประตูพวกทหารก็จะเป็นอันตรายเจ้ายิงธนูใส่ข้าต้องถูกลงโทษถึงตายและต้องโทษประหารทั้งครอบครัวถือว่าเจ้าก่อกบฏว่าแต่ท่านคือใครแล้วองค์รัชทายาทก็โยนป้ายประจำพระองค์ให้โจบอมพันดูมังกรสีกรงเล็บท่านคือโอ้เป็นเกียรติที่ได้พบองค์รัชทายาทพะยะค่ะทุกคนตกอกตกใจเมื่อกี้เขาว่าอะไรนะพวกเจ้าทำอะไรกันอยู่นะนี่องค์รัชทายาทนะราษฎรก็นั่งลงตามที่ท่านเจ้าเมืองบอกแต่รัชทายาทยังโกรธไอ้คนเห็นแก่ตัวอยู่ข้าควรจะฆ่าเจ้าเสียเดี๋ยวนี้แต่เราต้องพึ่งทุกคนดังนั้นไว้ชีวิตกระหม่อมด้วยเถอะข้าจะลงโทษเจ้าหลังจากจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วโอ้ยรอดตายเหมือนควายขวิดมีทหารเหลือรอดกี่นายมีแค่50นายพะยะค่ะให้ทหารทุกนายออกค้นหาร่างพวกเขาต้องเผาร่างทั้งหมดทิ้งทันทีทำแบบนั้นไม่ได้นะเพคะข้าเข้าใจว่าการสูญเสียคนในครอบครัวไปมันเป็นยังไงแต่เราต้องเผาพวกเขาเพื่อยับยั้งอันตรายในอนาคตจุดไฟส่งสัญญาณและส่งคนนำสารไปกระจายข่าวเพื่อขอความช่วยเหลือและกักกันธงเรเสียแล้วก็ลำเลียงผู้รอดชีวิตไปทางเรือจากทั้งสองท่าพาผู้คนไปที่ปลอดภัยก่อนอาทิตย์ตกดินกระหม่อมโจบอมพานเจ้าเมืองธงเรน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะน้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะแล้วทหารก็วิ่งไปจุดไฟสัญญาณมีคนจุดไฟแล้วจากนั้นผู้ส่งสารขอความช่วยเหลือ3นายก็ออกจากธงเรไปวาบมาที่หันยางท่านหัวหน้าบัณฑิตอยู่ที่ไหนรออยู่ข้างในขอรับข้าออกมาเพราะเคารพเขาแต่ตอนนี้มีเรื่องก่อกบฏอยู่นะหูแอบมาเจอกันลับๆแบบนี้คงดูไม่ดีเรามีเรื่องด่วนต้องแจ้งท่านขอรับเชิญทางนี้ขอรับเมื่อได้เข้ามาคุยกันท่านหมายความว่าอย่างไรพบศพในตำหนักฝ่าบาทงั้นต้องมีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นที่นั่นแน่อัครมหาเสนาบดีโจฮักจูกำลังปิดบังไม่ให้เรารู้ ข้ารู้ว่าท่านเป็นคนของเขาแต่ที่ข้าบอกท่านเพราะข้าเชื่อว่าท่านรู้ดีว่าอะไรถูกอะไรผิดข้าไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นไปไม่ได้หรอกขอรับมีเพียงทางเดียวที่จะรู้ความจริงคือยอมให้เราเข้าตำหนักฝ่าบาทถ้าเราได้เห็นฝ่าบาทด้วยตาตัวเองและยืนยันว่าพระองค์ปลอดภัยทุกอย่างก็จะกระจ่างเองพระมเหสีสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในตำหนักฝ่าบาทนะขอรับเรารับใช้ฝ่าบาทไม่ใช่พระมเหสีท่านอันทยอนจะมาร่วมกับเราด้วยท่านอันทยอนผู้นั้นนะหรือเขาอยู่ที่บ้านเกิดอย่างสงบไว้ทุกข์ให้กับมารดาที่เสียไปมา3 ปีแล้วแต่ถ้าเขาเคลื่อนไหวบัณฑิตและผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนต้องยอมติดตามเขาด้วยแน่ว่าแล้วก็ว่ามาดูใต้เท้าอันฮยอนผู้ภักดีเขาเห็นควันไฟสัญญาณขอความช่วยเหลือนั่นแล้วและคงทราบดีว่าตื่นตื่นมีเรื่องแล้วแต่ซีรีส์ก็พาเราวับมาที่อัครมหาเสนาบดีโจฮักจูคนของเขามารายงานว่าข้าจับตาดูหัวหน้าบัณฑิตและค้นตัวคนรับใช้ของเขาที่รีบเดินทางออกไปแล้วเจอนี่ขอรับเป็นจดหมายที่ตั้งใจส่งให้ท่านอันฮยอนที่ซังจู <laughs> เขาทำแค่อ่านหนังสือถ้าเขาอยากท้าทายข้าก็ต้องให้ท่านอันฮยอนช่วยเราควรทำยังไงดีขอรับปล่อยไปเถอะท่านแน่ใจหรือขอรับท่านอันฮยอนช่วยประเทศนี้ไว้ระหว่างสงครามเมื่อ3 ปีก่อนถ้าเขาสนับสนุนองค์ชายรัชทายาทผู้คนก็อาจยอมตามด้วยเช่นกันท่านอันฮยอนน่ะไม่มีทางต่อต้านข้าได้หรอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพูดเหมือนมีอะไรติดค้างกันอยู่เนอะตัดภาพมาที่เจ้าเมืองทงเรที่ตอนนี้ดูเป็นกังวลเอามากๆใต้เท้าหมอหญิงซอบีมาแล้วขอรับรู้แล้วให้นางเข้ามาท่านอยากพบข้าหรือเจ้าคะใช่ข้าเรียกเจ้ามาในวันนี้เพราะทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเองเจ้าค่ะข้าควรรายงานในทันทีแต่พวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวของข้าข้าจึงคิดว่าจะรักษาพวกเขาได้โปรดประหารข้าเถอะเจ้าค่ะไม่ใช่นะไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกโจบอมอิลรีบย้ายก้นเข้ามานั่งใกล้ๆซอบีหมออย่างเจ้าก็มีหน้าที่ต้องรักษาผู้คนอยู่แล้วไม่ใช่แค่นั้นเมื่อคืนเจ้ายังช่วยชีวิตข้าไว้ด้วยใต้เท้าช่างมีเมตตาข้าก็แค่ไม่เลยคือว่าข้าสาบานว่าจะตอบแทนเจ้าสำหรับสิ่งที่เจ้าทำจนเส้นผมทั้งหมดบนหัวของข้ากลายเป็นสีขาวข้าจะให้เจ้าอยู่ข้างกายข้าท่านต้องการหมอหรือเจ้าคะโอ้ยเขาสารภาพรัก ท่านป่วยตรงไหนหรือเจ้าคะเปล่าท่านหน้าแดงนะเป็นแบบนี้ตลอดหรือเปล่าเจ้าคะหรือว่าปกติหน้าไม่แดงแต่มาแดงตอนที่ประหม่าเจ้าคะนี่อาจเป็นเพราะหัวใจและตับท่านไม่แข็งแรงถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าขอตรวจชีพจรท่านได้ไหมชีพจรข้าหรือ ชายหญิงห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันแต่ระหว่างเราคงไม่มีปัญหาอะไรได้สิตรวจชีพจรข้าได้เต็มที่เลยแล้วซอบีจึงตรวจชีพจรและวินิจฉัยโรคเบื้องต้นท่านปัสสาวะลำบากหรือเปล่าเจ้าคะเมื่อกี้เจ้าพูดว่าท้องน้อยของท่านอาจจะตึงๆท่านอาจจะเจ็บที่น้องชายด้วยฮะน้องชายหรือข้าคิดว่าเป็นโรคหนองในเจ้าค่ะโรคหนองในหรืออะไรกันข้าสิ่งนั้นของข้าไม่ปกติหรือไม่ต้องกังวลไปนะเจ้าค่ะยังไม่ถึงขั้นร้ายแรงเมื่อท่านทานยาแล้วก็จะหายเองและจังหวะนี้ที่ด้านนอกก็รายงานว่าใต้เท้าขอรับองครักษ์ประจำตัวขององค์รัชทายาทมาขอรับเข้าใจแล้วให้เขาเข้ามาเลยองค์รัชทายาทสั่งให้ข้ามาพาตัวท่านหมอไปด้วยขอรับอ๋ออย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ควรไปเอาสิเอาสิไปได้เลยเมื่อซอบีกับองครักษ์ไปแล้วสมุนของเขาก็มาใต้เท้าหัวหน้ากองอารักขานะขอรับรู้แล้วมีอะไรเรือรบทั้งหมดเสียหายระหว่างความโกลาหลเมื่อคืนไม่มีเรือพอจะอพยพผู้คนขอรับมีเรือขนส่งสินค้าแค่ลำเดียวที่ออกแล่นได้ในอีกประมาณ2 ชั่วโมงแล้วเราจะอพยพทุกคนด้วยเรือขนส่งลำเดียวได้ยังไงกัน ข้าทราบดีขอรับการค้นหาร่างเป็นยังไงบ้างเราให้ทหารทุกนายออกค้นหาร่างแต่ก็ไม่เป็นผลขอรับงั้นก็ไปหาให้ได้มากที่สุดสิไปเร็วจังหวะนี้คนสนิทก็จะประจบสอพอโดยการเอารองเท้ามาวางให้ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเลยไม่เอาขออภัยขอรับองค์ชายรัชทายาททรงรับสั่งมาแล้วคิดแผนให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกล่ะตัดภาพมาที่โรงหมอจียุนฮยอนมูยองพาซอบีมาพบองค์รัชทายาทที่ที่นางมีความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ภาพมาขณะที่ยองชินเปิดประตูออกมาซอบีก็ได้เห็นยองจูเพื่อนหมอหญิงของนางที่กำลังขย้ำร่างมนุษย์อยู่อย่างอร็ดอร่อยยองจูแค่ซอบีเรียกชื่อเท่านั้นยองจูก็กระโจนเข้าใส่ซอบีทันทีแต่ยองชินนั้นเร็วกว่าเขาพุ่งเข้ากระแทกร่างยองจูแล้วคว้าตัวซอบีกลับเข้าห้องตามเดิมกำลังจะปิดประตูท่านหมออีซึงฮีก็มุดประตูเข้ามาท่านอาจารย์เกิดอะไรขึ้นเจ้าคะมันไม่ใช่แบบนี้ในฮันยางไม่ได้เป็นเช่นนี้ตอนท่านอีโดนกัดเขาป่วยอยู่หลายวันแล้วก็เสียชีวิตอย่างมนุษย์แต่ว่าเหตุการณ์ในวันนี้ผู้คนโดนกัดพวกเขากลับกลายเป็นอสุรกายเหมือนกันโรคนี้เปลี่ยนไปแล้วมันเริ่มแพร่กระจายหมายความว่ายังไงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้ารักษาได้ข้าสามารถรักษาโรคนี้ได้ข้าบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับโรคนี้ไว้ทุกอย่างเลยซอบีเดินตามท่านอาจารย์หมอแต่ยองชินดึงนางเอาไว้เพราะเขาสังเกตเห็นแผลที่ตัวของหมออีเขาจึงแน่นิ่งไปจังหวะนั้นก็กลายพันธุ์ไปอีกคนตัดภาพมาที่องค์รัชทายาทที่ตอนนี้นั่งอ่านบันทึกหมออีรอซอบีมาอธิบายเพิ่มเติม2 ชั่วโมงหลังจากแทงเข็มที่เคลือบด้วยสมุนไพรคืนชีพบดละเอียดเข้าไปในหน้าผากของฝ่าบาทพระองค์ก็จะฟื้นคืนพระชนชีพอีกครั้งโรคนี้รักษาได้งั้นหรือเป็นเรื่องจริงหรืออาจารย์พูดไว้แบบนั้นเพคะหุบเขาอันหนาวเหน็บที่มีหมอกลงทุกฤดูตลอดปีสมุนไพรมีดอกสีม่วงที่บานตอนช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วงจะสามารถชุบชีวิตคนตายได้เจ้าไปหุบเขาเพื่อหาสมุนไพรนั่นหรือหม่อมฉันนึกว่าถ้าเจอสมุนไพรนั่นแล้วจะหาทางรักษาโรคได้จึงออกตามหาแต่ก็หาสมุนไพรแบบนั้นไม่เจอเพคะตอนนี้ยังไม่มีทางรักษาโรคนี้ได้สินะองค์รัชทายาทกระหม่อมมีเรื่องต้องทูลพระองค์พะยะค่ะเมื่อซอบีออกไปมูยองจึงได้ทูลว่ากระหม่อมหาศีรษะของโจบอมอิวไม่เจอพะยะค่ะหากมีคนเอาไปให้โจฮักจูแล้วก็นี่มันน่าโมโหจริงๆเลยพระองค์น่าจะคุยกับเขาดีๆทรงทำแบบนั้นทำไมกันเขาเป็นลูกชายสุดที่รักเพียงคนเดียวของโจฮักจูนะพะยะค่ะถ้าเขาได้รับศีรษะลูกชายคนเดียวของตัวเองไปแล้วก็เขาไม่มีทางให้อภัยเราแน่ข้าก็จะไม่ให้อภัยเขาเช่นกันอะไรนะพะยะค่ะพระองค์ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏแล้วก็หนีมาถึงธงเรพระองค์คิดจะสู้กับเขายังไงหรือพะยะค่ะข้ามีข้ออ้างที่จะเล่นงานเขาแล้วข้าต้องหาคนช่วยเหลือข้ออ้างหรือข้ออ้างอะไรพะยะค่ะก่อนตอบองค์รัชทายาทก็นึกถึงวัยเด็กของตนจงมีชีวิตอยู่นะเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเสด็จพ่อเสด็จสวรรคตแล้วอะไรนะพะยะค่ะฝ่าบาทเสด็จสวรรคตแล้วงั้นหรือโจฮักจูกับพระมเหสีใช้สมุนไพรคืนชีพกับเสด็จพ่อหลังจากพระองค์เสด็จสวรรคตไปแล้วเพื่อรักษาอำนาจของพวกเขาเอาไว้บันทึกนี้และหมอหญิงคนนั้นจะเป็นพยานให้ข้อเท็จจริงนั้นซังจูข้าจะไปหาท่านอันฮยอนวาบมาที่ท่าเรือขณะนี้คนสนิทของท่านเจ้าเมืองก็ได้อพยพชนชั้นสูงไปจากธงเรเร็วเข้าเร็วเลยรีบจัดการให้เสร็จก่อนคนจะมากันเยอะไปกันเถอะจะเอาหมูมาด้วยทำไมกันวาบมาที่คุกนักโทษผู้น่าสงสารกับไม้กระดานแผ่นเดียวก็ยังอยู่แต่ก็ยังมียองชินอยู่เป็นเพื่อนข้างๆห้องจังหวะนี้ทหารผู้คุมก็ตะโกนแจ้งกันว่าเรือกำลังจะออกแล้วเร็วเข้า ทุกคนหนีไปหมดแล้วเร็วเลย ทหารผู้คุมวิ่งแจ้นเกรงไม่ทันขึ้นเรือ ยองชินที่ถูกขังอยู่ก็เกิดสงสัย นี่ขอโทษที นี่เกิดอะไรขึ้น ดูแลตัวเองก็แล้วกัน ทหารผู้คุมนายนั้นโยนกุญแจคุกให้ยองชิน โอ๊ย จะขว้างให้ถึงเลยก็ไม่ได้ ตัดภาพมาที่องค์รัชทายาทมูยองและซอบี ไปซังจูทางเรือเร็วกว่า พวกเขาซ่อมเรือเกือบเสร็จแล้ว เราไปที่ท่าเรือกันเถอะ วาร์ปมาที่ท่าเรือ ยองชินเมื่อช่วยตัวเองออกจากคุกได้แล้ว เขาก็วิ่งมาที่ท่าเรือที่ตอนนี้ชาวบ้านถูกทิ้งไว้ที่ท่า ไม่นะ อย่าทิ้งเรานะ ใต้เท้าได้โปรดพาเราไปด้วยเถอะ อย่าทิ้งเราไป ได้โปรดพาเราไปด้วย ใต้เท้าโปรดพาลูกเราไปด้วย แค่ลูกเราก็ได้ ได้โปรดกลับมาเถอะ เจ้าพวกนั้นนี่นะ ควรไปทำอย่างอื่นแทนที่จะมาคร่ำครวญทำไมถึงโง่เง่ากันแบบนี้ทำแบบนี้จะไม่เป็นอะไรแน่หรือเราไม่มีทางกำจัดร่างทั้งหมดได้ก่อนอาทิตย์ตกหรอกขอรับ คืนนี้จะเกิดเรื่องโกลาหลอีกการที่เราอยู่ที่นั่น ก็เหมือนถือฟืนวิ่งเข้าหากองไฟนะขอรับท่านกับเหล่าชนชั้นสูงเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนธงเร ใช่แล้วข้าเห็นด้วย ท่านต้องมีชีวิตรอดเพื่อสร้างธงเรขึ้นมาใหม่อีกครั้งเจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าองค์รัชทายาทออกจากธงเรไปอย่างปลอดภัยแน่สิขอรับข้าเห็นพวกเขาสองคนออกไปด้วยตาของข้าเอง ท่านไม่ต้องกังวลหรอกขอรับ องค์รัชทายาทพาหมอหญิงคนนั้นไปด้วยหรือเปล่าใครหรือขอรับ ช่างเถอะขออภัยขอรับ ไม่ต้องกังวล แล้วก็ใต้เท้า เชิญทางนี้หน่อยขอรับ จะไม่เป็นอะไรจริง ๆ หรือขอรับ องค์ชายรัชทายาทยังอยู่ที่นั่นนะขอรับ ถ้าพระองค์รู้ว่าเราออกมาแบบนี้ พระองค์สั่งตัดหัวเราแน่ เมื่อคืนเรายิงธนูใส่พระองค์ พระองค์ตรัสว่าจะประหารครอบครัวเรา จะทางไหนเราก็ตายอยู่แล้ว แต่ว่า อ้าว มีเด็กเสิร์ฟเครื่องดื่มด้วย เอาละดีเลย แล้วก็กินอย่างสบายอุรา ไม่เอาน่า ไม่ต้องห่วงหรอก ในโลกนี้กลุ่มแฮวอนโจ มีอำนาจเหนือราชวงศ์อีซะอีก ถ้าเราทำดีกับท่านเจ้าเมืองเข้าไว้ เราก็จะหาทางรอดได้เองนั่นแหละว่ามาที่ด้านล่างใต้ท้องเรือ สัมภาระมากมายของผู้โดยสารบนเรือ รวมถึงร่างลูกชายของมนุษย์ป้าชนชั้นสูงผู้นี้ ที่กำลังนำพาหายนะมาเยือน รอเพียงแค่พระอาทิตย์ตกดินเท่านั้น จบ EP ที่ 3 แต่เพียงเท่านี้เจ้าค่ะ ขออนุญาตอวยพร อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขา อย่าลืมกดติดตามพวกเราองค์หญิงอีพะยูนและลูกๆอีก 4 ตัวด้วยนะเพคะ เจอกัน EP หน้าเจ้าค่ะ